ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมารายการที่สนับสนุนให้ทุกท่านนำธรรมะมาไว้ในใจ วันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากวิทยากรรับเชิญครับ อาจารย์ธวัชคณิตกุลกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมชอบมากเลยประเด็นเนี้ย
ครับ
ผมชอบคำว่าได้พลังปราณมาขับเคลื่อนชีวิตครับอาจารย์
ครับ ก็ย้อนนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าชีวิตของคนที่ที่ที่ต่อสู้ดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้นะฮะ
ครับ
อาจจะคิดว่าใช้แค่พลังกาย ก็คือออกกำลัง
ออกกำลังกายให้แข็งแรง
ทำงานเต็มที่
ก็พอแล้ว
นะครับ ให้สุดๆ
ครับ
พอเสร็จแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น
อ้าว
ในการที่เราออกกำลังออกแรงทำงานอย่างที่เรียกว่า คนโบราณก็สุดลิ่มทิ่มประตู
อ่าอ่าเคยได้ยินเคยได้ยินอ่า
สุดลิ่มทิ่มประตู แต่ปรากฏว่าปิดประตูตายก็มี
อ้าว
มันก็ไปไม่รอด
ครับ
ถ้าเรามาศึกษาความจริงแห่งชีวิตสักนิดหนึ่ง ชีวิตของคนทุกคนในเวลานี้ เอาพูดแบบทันสมัยก็คือขับเคลื่อนอยู่ด้วยพลังสามชนิด คือเคมี
ครับ
อันนี้ก็อาจจะมาโยงนี่หน่อยนะ
ครับ
ชีวะ
ครับ
และฟิสิกส์
ครับ
ถูกไหมครับ
เคมีชีวฟิสิกส์
เคมีชีวะและฟิสิกส์เนี่ยเป็นพลังงานที่จำเป็นสำหรับคนยุคใหม่
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าคนยุคใหม่ก็ยอมรับและเข้าใจ
อืม ครับผม
แต่ถ้าเราไปพูดคนโบราณบอกว่าคุณลุงคุณป้าต้องขับเคลื่อนชีวิตด้วยพลังเคมี
นี่
เห็นไหมพลังชีวะ
นะ
และพลังฟิสิกส์นะ
งงเลย
คุณลุงคุณป้าบอกแกพูดอะไรแกเนี่ย แต่เชื่อว่าคนรุ่นใหม่คงจะขานรับได้บ้าง
<laughs> ครับ ครับ
ว่าคุณต้องขับเคลื่อนพลังชีวิตให้ครบถ้วน
ครับ
ทั้งเคมีชีวะและฟิสิกส์
อืม
ตอนนี้กระทู้นี้ของเรามาตรงไหน มาตรงที่ว่าคนโทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์มาก ใช้ไลน์โทรศัพท์สายตรงเนี่ยก็ยังเรียกว่าประหลาดแล้วนะฮะ
วันนี้ ครับ ครับ
ใช้ไลน์กันอีก
อืม
ผมก็เลยเห็นว่าเรื่องไลน์นั่นมันก็เป็นเรื่องดีนะครับ
ครับ
แต่มันควรจะใช้ขณะที่เราอยู่ห่างกัน
อ
อย่างที่ท่านวิทยากรผู้ขจารวัฒนาในตอนแรกว่า
ื ม ครับ
นั่งทานอาหารในโต๊ะเดียวกัน
ครับไม่คุยกันครับ
ไม่พูดกัน กดไลน์หากัน
ครับ
อันนี้มันก็ทำให้เสียอะไรฮะ
ก็อาจ
เสียพลังชีวิต
อืม
อย่างตอนนี้ท่านวิทยากรกับผมนั่งคุยกันเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้คุยทางไลน์
อ่ะเราคุยกันด้วยน้ำลาย
อ่ะเราคุยด้วยน้ำลาย
อ่า
เราไม่ได้ยกยกหูโทรศัพท์
อ่า
น้ำลายนี่แหละครับ นอกจากว่ามันเป็นตัว ทำให้ทุกอย่างเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงตามตามสภาพของการขับเคลื่อนของปราณขณะที่เราพูดกันเนี่ย
ครับ
อวัยวะมันขับเคลื่อนยี่สิบแปดชิ้น
ครับ
บอกโอ้พูดจนเมื่อยปาก
เมื่อ อา มา เคยได้ยินเคยได้ยินที่พูดโอ้โฮ
ถูกไหมครับพูดจนเมื่อยปาก
นี่เมื่อย พูดจนเมื่อยปากแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ค่อยมีใครคิดว่าเอ๊ะพูดจนกระทั่งน้ำลายเปลืองน้ำลาย
หมด เออ
แต่ยังไงยังไงคุณต้องมีน้ำลาย
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำลายคุณก็ไม่มีเสียง
เออ จริงครับ
นะครับและน้ำลายเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ที่มันจะทำให้เกิดรสชาติในชีวิตขึ้น
อื้อฮือ
ถูกไหมครับทานอาหารไม่มีรสชาติ เพราะน้ำลาย ไม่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 มีหรือมีไม่พอ
ไม่มี อา
หรือกลายเป็นกรดเป็นด่างอะไรนี้ต้องถามคุณหมอ
ๆ ครับ
นะครับ แล้วเราสมัยนี้ก็กลายเป็นว่า หุบปากกันมากกว่า
โอ้ จริงครับ
ที่จะอ้าปากคุยกัน
จริงครับจริง
การคุยกันทางไลน์มันดีจริงนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสีย การคุยกันทางวาจาก็มีข้อดี แต่ก็มีข้อเสีย
ครับ
เราก็ต้องหันมา กระเซ้าเย้าแหย่กันนิดหน่อยว่าคุณอย่ามัวแต่คุยกันทางไลน์เลย
อาๆ
ให้คุยกันด้วยน้ำลายบ้างเพราะมันมีธาตุดินน้ำลมไฟ
จริง
ธาตุธาตุแรกนะฮะธาตุในตัวคนเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุตามหลักของพุทธธรรมหรือหลักของ
ครับ
ธรรมะทั่วไป
อ๋อ ดินน้ำลมไฟเหรออาจารย์
ดินน้ำลมไฟเป็นมหาภูตธาตุคือธาตุสี่
ครับ อืม
แต่ขณะเดียวกันมันยังมีอีกสองธาตุ ที่เป็นตัวขับเคลื่อน ดินน้ำลมไฟของคุณเนี่ย จะทำงานได้ตามปกติแล้วมีประสิทธิภาพ
ครับ
ต้องมีอากาศธาตุ
อือฮึ
อากาศคือลมที่เคลื่อนที่
ครับ
อากาศธาตุก็คือลมที่เคลื่อนที่ และต้องมีวิญญาณธาตุ เป็นอภิธรรม
อืม
ธาตุหก
ครับ
ดินน้ำลมไฟ วิญญาณธาตุอากาศธาตุ
ครับ
คุณคุยกันเนี่ย เท่ากับคุณกำลังบริหารธาตุทั้งหก
อ๋อ
นะครับ แล้วธาตุสองธาตุหลังเนี่ย คืออากาศธาตุเนี่ยมันจะทำให้ปราณในร่างกายคุณเนี่ย เดินขึ้นเดินลงเขาเรียกว่าพลังงานจนพลังงานศักย์หรือกรดและด่าง
ครับ อืม ครับครับ
ความ
อืม
หมุนเวียนของเลือดลมในร่างกายเขาหมุนเวียนดี
ครับ
แต่คุยกันพอประมาณนะครับ
ครับ
อย่าตะโกนใส่กัน
<chuckles> อันนั้นเหมือนทะเลาะ
ทะเลาะกัน
<chuckles> เดี๋ยวทะเลาะกันครับ
เพราะฉะนั้นเอาวิญญาณธาตุอากาศธาตุเนี่ยคุณยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นประโยชน์ขนาดไหน
ครับ เออ
นะครับในเชิงลึกนะครับถ้าคุณคุยกันถ้าคุณมีปฏิกิริยา
เป็น ครับ
ที่ดีต่อกัน
ครับ
พลังที่ออกมาสมัยนี้ที่เป็นที่ยอมรับของคนรุ่นใหม่อย่างหนึ่งก็คือออร่า
อาๆ อื
ออร่าก็คือรังสี
ม อ๋อ เคยได้ยินที่แบบ โอ้โฮเดินมา
นะครับ
แหม วันนี้คุณมีออราจังเลยคือคือประมาณนี้เลย
ครับ คุยกันก็ทำให้เกิดออร่า
จริงเปล่าอาจารย์
ครับคุยกันดีๆนะครับคุยกันด้วยเจตนาดี
อาๆ <chuckles> อย่าทะเลาะกัน อย่าเคืองกัน
อย่าทะเลาะกัน
อย่าอะไรเอางี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
พบกับสิ่งที่น่าสนใจนะครับ สักครู่เดียวกลับมาพบกับวิญญาณธาตุกับอากาศธาตุ
ครับ
สักครู่เดียวครับ